สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ แอดมิน Thai Military วันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือการเกาะติดสถานการณ์การรบระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยง KNU และทหารพม่านะครับที่ฐานด๊ากวิน ส่วนเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรมีความเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับนั่นก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับแหล่งข่าวนะครับในกองกำลังติดอาวุธของสหภาพกะเหรี่ยงอิสระ KNU นะครับก็ได้บอกว่านะครับตอนนี้ KNU ยังเกาะติดที่มั่นฐานด๊ากวินของทหารพม่าอย่างเหนียวแน่นครับโดยยุทธวิธีที่พวกเขาใช้นั้นนะครับก็คือการหลอกล่อให้ทหารพม่านะครับยิงอาวุธหนักใส่พวกเขานะครับเพื่อที่จะได้เปิดเผยที่ตั้งตำแหน่งของอาวุธหนักเหล่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับพลซุ่มยิงระยะไกลของ KNU นะครับหรือว่าสไนเปอร์ของเขานะครับก็จะทำการยิงทหารพม่านะครับที่เคลื่อนที่ออกจากกำบังนั่นเองครับและในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับทหารพม่าในฐานด๊ากวินนะครับก็ได้มีการใช้โดรนติดกล้องอินฟราเรดนะครับเพื่อบินสังเกตการรอบๆฐานที่มั่นนั่นเองครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับโดรนพวกนี้ก็ยังถูกพลซุ่มยิงระยะไกลของกะเหรี่ยง KNU นะครับยิงตกไปแล้วถึง2ลำกันเลยทีเดียวครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับสำหรับเหตุการณ์การรบกันระหว่างกะเหรี่ยง KNU และทหารพม่านะครับที่ฐานด๊ากวินเอาละครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับโดยจะเป็นความคิดเห็นของส่วนตัวของแอดมินเองนะครับว่าฐานด๊ากวินแห่งนี้จะแตกหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังบทวิเคราะห์นะครับแอดมินอยากจะชี้แจงนิดนึงว่ากลยุทธ์ต่างๆหรือว่ายุทธวิธีต่างๆที่แอดมินได้พูดไปนะครับมันเป็นเพียงแต่กลยุทธ์พื้นฐานเท่านั้นเองครับแต่ถ้าหากว่ามีสิ่งไหนนะครับที่แอดมินได้พูดผิดพลาดออกไปเนี่ยแอดมินก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับและอีกหนึ่งอย่างที่แอดมินอยากจะบอกทุกท่านนะครับนั่นก็คือการรบกันนั้นมันไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งจะเป็นพระเอกอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นผู้ร้ายนะครับคือต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลในการรบของตัวเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับฐานด๊ากวินนะครับฐานนี้จะแตกหรือไม่แตกครับขึ้นอยู่กับ3สิ่งนี้ครับ และอย่างที่หนึ่งนั่นนะครับนั่นก็คืออาวุธหนักในฐานครับมีมากน้อยแค่ไหนนะครับมีเพียงพอต่อการต้านทานข้าศึกหรือไม่ครับสำหรับยุทธวิธีในการเข้าตีนะครับฝั่งเข้าตีก็จะใช้กำลังพลมากกว่าฝ่ายที่อยู่ในฐานนะครับมากกว่าถึง3ต่อ1นะครับอันนี้คืออย่างน้อยหลังจากที่ฝ่ายลุกนะครับได้ทำการระดมยิงอาวุธหนักเข้ามาในฐานเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อกดหัวไม่ให้คนที่อยู่ในฐานนั้นได้ทำการยิงปืนสวนขึ้นมาได้อย่างถนัดครับสิ่งที่จะตามมานั้นก็คือ เขาจะใช้กำลังพลในการชาร์จเข้าไปในฐานนั่นเองดังนั้นนะครับอาวุธหนักจึงมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในการเข้าสกัดกั้นไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักนะครับหรือว่าปืนคอหรือแม้กระทั่งนะครับปืนแบบไร้แรงสะท้อนนะครับแบบปลสเนาะของคนไทยเขาจะเรียกว่าเป็นปืนปลสนะครับอาวุธพวกนี้สำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า1คือมีอำนาจการยิงที่รุนแรงนะครับพอที่จะยับยั้งฝ่ายตรงข้ามไม่ให้บุกเข้ามาได้อย่างง่ายๆครับ2ก็คืออัตราการยิงนะครับอย่างเช่นปืนกลเนี่ยมีอัตราการยิงที่รัวเนาะทำให้อำนาจการยิงเนี่ยสูงไปด้วยนะครับม่านกระสุนต่างๆเนี่ยก็จะกดดันฝ่ายตรงข้ามเอาไว้นะครับไม่ให้ลุกคืบเข้ามาได้อย่างสะดวกนั่นเองครับนอกจากปืนกลแล้วก็อาวุธหนักแล้วนะครับอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือกับระเบิดนั่นเองครับสนามทุ่นระเบิดรอบฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในบางครั้งนะครับบางฐานถึงกับวางทุ่นระเบิดไว้ถึง3ชั้นเลยทีเดียวครับและชั้นสุดท้ายนั้นก็ โดยส่วนใหญ่จะเป็นระเบิดแบบกดนะครับถ้าเป็นฝั่งทางอเมริกาเนี่ยจะเป็นแบบพวกเคโมนั่นเองครับและถ้าหากว่าฝ่ายบุกนะครับหลุดลอดทุ่นสนามระเบิดเข้ามาได้นะครับสามารถเข้ามาเดินบนฐานได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือฐานแตกนั่นเองครับเพราะว่าภายในฐานก็จะวุ่นวายเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เมื่อเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วนะครับอาวุธหนักอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับกองกำลังทางอากาศต่างๆเนี่ยที่จะมาช่วยก็จะไม่สามารถช่วยได้แล้วครับ และอย่างที่2นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือความเป็นผู้นำและกำลังใจของทหารภายในฐานนั่นเองครับในจากหลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นได้ว่าการที่มีผู้นำที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบเนี่ยสามารถปลุกใจลูกน้องได้นะครับสามารถทำให้ลูกน้องเนี่ยมีกำลังใจต่างๆในการต่อสู้เนี่ยจะส่งผลอย่างมากต่อทหารภายในฐานนะครับและในสำหรับภาวะที่ฐานโดนเกาะติดแล้วก็โดนตัดเสบียงอย่างนี้นะครับแน่นอนว่าความกดดันต่างๆภายในฐานย่อมมีสูงนะครับถึงสูงมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดว่ากำลังใจของทหารในฐานดีนะครับแต่ละคนก็จะทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเข้มแข็งนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือข้อที่ 3 ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยครับนั่นก็คือกำลังสนับสนุนจะมาทันหรือไม่นะครับสำหรับในจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ากำลังสนับสนุนมาไม่ทันนะครับคนที่อยู่ภายในฐานแล้วโดนเกาะติดเป็นเวลานานครับเสบียงกระสุนต่างๆย่อมล่อยหลอครับกำลังใจต่างๆก็ต้องตกต่ำลงไปอย่างแน่นอนครับจริงๆแล้วสาเหตุที่กองกำลังกะเหรี่ยง KNU ยังไม่เข้าโจมตีฐานด๊ากวินณเวลานี้นะครับเหตุผลเนี่ยแอดมินก็ไม่ทราบจริงๆนะครับตรงนี้ก็ได้แต่คาดเดาไปนะครับซึ่งสาเหตุก็อาจจะเป็นการรอให้กองกำลังของพม่าอ่อนแรงไปกว่านี้นะครับหรืออาจจะเป็นการรอสภาพอากาศต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสภาพอากาศปิดนะครับกำลังเสริมของพม่าจะเข้ามาช่วยได้ยากนั่นเองครับอย่างเช่นกำลังทางอากาศนะครับหรือว่าเหตุผลอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการรอดูท่าทีของพม่าก็ได้ครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทราบแน่ชัดนะครับว่าขณะนี้มีการเจรจากันอยู่หรือไม่นะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าจะให้สรุปนะครับฐานด๊ากวินมีโอกาสแตกสูงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอนะครับถ้ากำลังสนับสนุนเข้ามาไม่ทันโอกาสฐานจะแตกมีสูงมากๆครับในขณะนี้ เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้แล้วแอดมินก็คงต้องบอกว่าเนื้อหาในคลิปส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะครับเป็นแต่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเท่านั้นเองครับซึ่งมันอาจจะออกมาถูกหรือว่าออกจะมาผิดก็ได้นะครับสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆเนาะมันไม่ได้ตายตัวนะครับและสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็อยากจะบอกว่าไม่ได้อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับทุกครั้งที่เราทำข่าวนะครับในการบุกโจมตีฐานซึ่งภาพต่างๆที่เปิดเผยออกมาทุกท่านก็คงได้เห็นอยู่แล้วเนาะมันน่าหดหู่มากๆนะครับไม่ว่าจะฝ่าย KNU เองหรือว่าฝ่ายทางทหารพม่านะครับที่เสียชีวิตกันไปมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับถ้าเป็นไปได้นะครับแอดมินก็อยากจะเห็นสันติภาพอยากจะเห็นความสงบสุขนะครับจงบังเกิดแก่ชาวพม่าแล้วก็ชาวชาติพันธุ์ทุกท่านครับจริงๆแล้วรบกันไปนานๆทหารก็เหนื่อยล้านะครับประชาชนต่างๆก็เหนื่อยล้าลงไปด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทางฝั่งผู้ใหญ่นะครับเจรจากันดีๆนะครับแบ่งผลประโยชน์ให้เป็นธรรมนะครับจะได้ไม่สูญเสียชีวิตทหารชั้นผู้น้อยนะครับที่ต้องออกไปรบนะครับทุกครั้งแล้วก็ชาวบ้านประชาชนก็อพยพหนีภัยสงครามก็เป็นที่เดือดร้อนกันแบบโอ้นานมาแล้วนะครับลำบากตากตามกันอย่างมากเลยนะครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยนะครับให้เกิดสันติภาพโดยเร็วที่สุดครับและในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากวันนี้นะครับแอดมินนำเสนอข้อมูลชุดไหนผิดพลาดประการใดนะครับสิ่งใดที่พูดไปแล้วอาจจะทำให้หลายๆท่านไม่สบายใจแอดมินก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ